สวัสดีครับ ผมดร.ไพศาลคำอ่อนนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของ carbon footprint ถือว่าเป็นสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวเรา แน่นอนที่สุดครับทุกกิจกรรมที่ในใช้ชีวิตในประจำวันของเราเนี่ยล้วนแต่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถไปทำงาน การใช้ไฟฟ้าหรือการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ หรือแม้กระทั่งการดื่มกาแฟหนึ่งแก้ว ก็ล้วนแต่มี carbon footprint อยู่เบื้องหลังทั้งสิ้นนะครับ carbon footprint นั้นจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว นะครับที่จะเป็นตัวชี้วัดผลกระทบของพฤติกรรมเรา และก็สะสมรวมทั้งส่งผลต่อสภาพภูมิอากาศของโลกด้วยนะครับ carbon footprint คืออะไรครับ เขาบอกว่าปริมาณก๊าซเรือนกระจกทั้งหมด ที่ปล่อยออกมาจากกิจกรรมผลิตภัณฑ์หรือองค์กรในช่วงเวลาหนึ่ง นะครับซึ่งก็มีหน่วยวัดเป็น kg CO2 E นะครับก็ย่อมาจากคำว่ากิโลกรัม คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับ ความสำคัญก็คือใช้วัดผลกระทบของสภาพภูมิอากาศ แล้วก็สื่อสารต่อผู้บริโภคด้วยนะครับนักลงทุนไหมและ หน่วยงานที่กำกับด้วยนะครับ ตัวอย่างง่ายๆก็คือการขับรถ เราจะใช้น้ำมันสมมติ 1 ลิตรนะครับก็จะมี เขาเรียกว่าตัว carbon footprint เนี่ยออกมาคือ 2.3 กิโลกรัม คาร์บอนไดออกไซด์ equivalent นะครับ เรามาดู scope นะครับและแต่ละประเภทของการปล่อย ก๊าซออกมาเนี่ยเราเรียกว่าขอบเขตการวัดหรือขอบเขตของ carbon footprint เนี่ยก็จะมีแบบ หลายแบบด้วยกัน ในที่นี้เราจะแบ่งเป็น3แบบก็คือ direct emission ก็คือการปล่อยโดยตรง เป็นการเผาไหม้เชื้อเพลิงในองค์กร นะครับรถยนต์ของบริษัทในการขนส่งนะครับแล้วก็อาจจะอีกตัวนี้ก็คือ direct emission เป็นการปล่อยทางอ้อมจากพลังงานที่ซื้อมา อย่างเช่นไฟฟ้าไอความร้อนนะครับหรือไอน้ำที่องค์กรซื้อมา ไฟฟ้าอย่างตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเราต้องเปิดพัดลมหรือเปิดแอร์อยู่ทั้งคืน หรืออาบน้ำอุ่นอย่างเงี้ยก็ถือว่าอยู่ในส่วนที่เป็น indirect emission นะครับ ในส่วนที่3นั่นก็คือ other indirect emission ก็คือการปล่อย ทางอ้อมอื่นๆ อย่างเช่นเราอาจจะเดินทาง ไปทำงานหรือการเดินทางของพนักงานต่างๆ ของเสียนะโลจิสติกภายนอกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ประโยชน์ของการดำเนินการ ในเรื่องนี้ก็คือเพื่อที่จะช่วยให้องค์กรเนี่ย นะครับมองเห็นภาพรวมของ value chain นั่นเองนะครับ ฉะนั้นเราก็ควรจะรู้นะว่าการที่เราจะปล่อยก๊าซออกมา ในแต่ละวันนะครับเป็นเดือนเป็นปีเนี่ยเรามาคิดคำนวณดูว่ามันมีสูตรยังไงบ้างนะครับ สูตรก็คือ Carbon Footprint นะครับเท่ากับ Activity Data คูณด้วย Emission Factor นะครับ Activity Data ก็คืออะไรครับ ปริมาณการใช้กิจกรรมอย่างเช่นกิโลวัตต์นะครับไฟฟ้าเนี่ยนะครับแล้วก็ ลิตรน้ำมัน แล้วก็กิโลเมตรก็คือการเดินทางนะครับซึ่ง emission factor หรือ EF นั่นก็คือค่าอัตราการปล่อยก๊าซต่อหน่วยกิจกรรมนั่นเอง นะครับอย่างที่เรียนได้ทราบว่าดีเซล 1 ลิตรเนี่ยจะปล่อยออกมาเท่ากับ 2.68 นะกิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ equivalent แล้วก็ไฟฟ้าของไทยเราเนาะของไทยเราก็จะ 1 กิโลวัตต์อาวก็เท่ากับ 0.55 กิโลกรัม คาร์บอนไดออกไซด์กิโล equivalent นะครับซึ่งการเก็บข้อมูลเนี่ยก็คือผ่านใบเสร็จพลังงานนั่นเอง แล้วก็บันทึกการเดินทางข้อมูลซัพพลายเออร์นะครับ ซึ่งก็จะยกตัวอย่างอย่างเช่น การใช้ไฟฟ้าเราเนี่ยก็จะอย่างเช่น ในรอบเดือนเนี่ยเราอาจจะใช้ประมาณ 10,000 กิโลวัตต์อาว ฉะนั้นก็คูณด้วย 0.55 ก็จะมีค่าเท่ากับ 5,500 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ equivalent นะครับ หรือกรณีที่เราใช้น้ำมันดีเซล 200 ลิตรต่อเดือน เราก็คูณด้วย 2.68 ก็มีค่าเท่ากับ 5,360 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ equivalent ซึ่งรวมแล้วทั้งหมดก็จะได้เท่ากับ 1860 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ equivalent ต่อเดือน ก็เทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้เท่ากับนะครับ 1,086 ต้นต่อปี เพื่อที่จะมาทดแทนในสิ่งที่เราปล่อยออกมาในที่ผ่านมานะครับ สรุปก็คือการคำนวณ carbon footprint ก็เพื่อช่วยให้ บริษัทเห็นจุดที่ต้องปรับปรุง แล้วก็ เพื่อที่จะลดการใช้น้ำมัน แล้วก็เปลี่ยนมาเปลี่ยนเป็นรถ EV ดีไหมอะไรประมาณนี้นะครับ การลดใน carbon footprint นั้นก็มีแนวทางในการลด การปล่อยได้หลายวิธีเช่น พลังงานสะอาดดีไหม อย่างเช่นโซลาร์เซลล์พลังงานลมหรือไบโอแก๊ส นะครับ และก็ประสิทธิภาพโลจิสติกอย่างเช่น Route Optimization รถไฟฟ้านะครับ EV Truck อะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือการบรรจุ นะบรรจุภัณฑ์เนี่ย อาจจะเป็นสีเขียว ซึ่งเราก็อาจจะใช้วัสดุรีไซเคิลหรือชีวภาพก็ได้นะครับ แล้วก็กรณีที่เป็น circular economy ก็คือลดยังไง ใช้ซ้ำรีไซเคิลแล้วก็ การกู้พลังงาน การสร้างพฤติกรรมเหล่านี้ก็คือส่งเสริมพนักงานเราลดการใช้พลังงานในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ เรามาดูว่าการใช้ หรือการประยุกต์ใช้เนี่ยใช้ยังไงบ้าง ในเชิงธุรกิจนั้นนะครับ Business Unit Use เนี่ยก็คือเป็นการใช้รายงาน ต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็คือ stakeholder นั่นเองนะครับช่วยดึงดูดเพื่อที่จะนักลงทุนที่สนใจ ในเรื่องของ ESG คืออะไรครับ Environmental Social แล้วก็ Governance เป็นเกณฑ์ในการเข้าร่วมโครงการ นะครับ Green Supply Chain นะ Green Procurement นะครับ ส่วนเชิงองค์กรนะครับก็คือ organizational use ก็ใช้ KPI ในด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อที่จะลด carbon footprint ลง 10%ภายใน 3 ปีอะไรประมาณนี้ หรืออาจจะใช้ในการเปรียบเทียบเรื่องของ carbon identity อย่างเช่น carbon footprint ต่อหน่วยสินค้าในระหว่างปีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในเชิงนโยบายกฎหมายนั้นก็อาจจะ ปฏิบัติตามข้อกำหนดระหว่างประเทศ นะครับ Kyoto Protocol Paris Agreement Carbon Border Adjustment Mechanism อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อย่างเช่นกรณีที่ สินค้าจะนำเข้ายุโรปก็จะต้องมีการรายงานเกี่ยวกับเรื่องของ Carbon Footprint หรือแม้แต่ เกาหลีญี่ปุ่นก็เดี๋ยวนี้ต้องมีการรายงานแล้วครับว่า carbon footprint ของเราสินค้าที่เราออกมานั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ต้องมีการเตรียม พร้อมในเรื่องของกฎหมายนะฮะ Carbon Tax Emission Trading Scheme อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ เครื่องมือเชิงกลยุทธ์ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ตัวเลขในสิ่งแวดล้อมเท่านั้น แต่เป็นตัวชี้วัดความสามารถแข่งขันขององค์กรด้วย นะครับ สนับสนุนเป้าหมายของ Net Zero Emission ไหม ในปีนี้ปีหน้าหรือปี 2050 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นนโยบายทั้งโลกเลย องค์กรที่จัดการเกี่ยวกับ CS อย่างจริงจังนะครับ ก็คือได้เปรียบในการแข่งขัน มีภาพลักษณ์ที่ดีต่อผู้บริโภคและก็คู่ค้า ลดต้นทุนในระยะยาว นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ carbon footprint ที่มีต่อตัวเราแล้วก็พนักงานมีอะไรบ้าง สุขภาพด้วยไหม Health Impact อย่างเช่นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกส่วนใหญ่เกิดจากการเผาไหม้ ปล่อยฝุ่น PM 2.5 ไหมเป็นพิษต่อร่างกายเราหรือเปล่า อย่างนี้เป็นต้น หรืออาจจะอยู่ในส่วนเรื่องของด้านค่าใช้จ่ายและก็ความเป็นอยู่นะครับคือค่าไฟฟ้าค่าน้ำ และค่าขนส่งสูงขึ้นจากมาตรการภาษีคาร์บอนหรือเปล่านะครับแล้วก็ราคาสินค้าบริการอาจปรับขึ้นจากต้นทุนของ carbon footprint ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูในด้านของการทำงาน Workplace Career องค์กรให้ความสำคัญกับการลด carbon footprint จะเน้นอบรมและก็สร้างวัฒนธรรมสีเขียวขึ้นมา พนักงานต้องมี Green Mindset นะครับ เช่น ลดการใช้เอกสารแยกแยะ หรือแยกขยะนะครับ ใช้เทคโนโลยีที่ประหยัดพลังงาน แล้วก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ ESG Goal นะครับที่หลายบริษัทใช้วัดผลการทำงานนั่นเอง ดูในเรื่องของด้านสังคม ความภาคภูมิใจนะครับ พนักงานมีส่วนร่วมในการช่วยองค์กรลด carbon footprint ก็ถือว่าเป็นการสร้างความภูมิใจที่จะช่วยโลกนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดความผูกพัน และแรงจูงใจในการทำงานนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับในเรื่องของ carbon footprint ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ มาถึงตรงนี้ก็ถือว่าผู้เรียนได้เรียนทั้ง 3 ตอนแล้วนะครับ ก็คือตั้งแต่ตอนที่เป็น Green Logistics ซึ่งก็ต้องทราบใช่ไหมครับว่ามีขั้นตอนกระบวนการมีกิจกรรมอะไรบ้าง อันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เรียนก็คงได้ความรู้ตรงนี้ นะครับ ใน ตอนที่ 2 ก็เป็นเรื่องของการนำไปปฏิบัติ ว่าจะปฏิบัติยังไงนะครับ ประเมินยังไง monitoring ยังไง เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อองค์กร และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ในส่วนที่ 3 นั้นเป็นเรื่องของ Carbon Footprint ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ ซึ่งเราก็เพิ่งได้เรียนจบไปเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เรียนนั้นคงจะได้ทั้ง 3 ตอนนี้ ได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะทำการทดสอบว่าจากที่ เรียนมานั้นมีความรู้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็สามารถที่จะนำเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เอาไปใช้ในองค์กร เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อที่จะสามารถ แข่งขันกับธุรกิจคนอื่นเขาได้ แล้วก็สามารถที่จะ ช่วยโลกเราเนาะอย่าให้โลกเราร้อนไปมากกว่านี้นะครับ ก็เพื่อที่จะรักษาโลกแล้วก็ให้เราอยู่อย่างมีความสุขต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ